3 สิ่งที่คุณควรรู้หากอยากหมดหนี้ไวแถมปลอดภัยด้วยครับ สวัสดีครับเทสนะครับธนสิทธิ์ปังสมบูรณ์สุขคลิปนี้นะครับอยากพาทุกคนชวนคุยในประเด็นเรื่องของการจัดการหนี้นะครับหนี้บ้านหนี้รถหนี้สินเชื่อต่างๆนะครับซึ่งก็คงเป็นหนึ่งเป้าหมายสำคัญสำหรับหลายๆคนนะครับที่เมื่อเริ่มวางแผนการเงินแล้วนะฮะเป้าหมายอยากจัดการหนี้อยากปิดหนี้อยากเคลียร์หนี้ให้เร็วนะครับเพื่อความสบายใจของเรารวมถึงสามารถประหยัดดอกเบี้ยด้วยแต่วันนี้นะฮะก็เลยอยากพาทุกคนมาชวนคุยในประเด็นนี้แหละนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะยังมีความเข้าใจผิดอยู่นะครับว่าเฮ้ยถ้าเราเนี่ยโฟกัสเรื่องหนี้จัดการหนี้อยากหมดหนี้ไวอยากประหยัดดอกเบี้ยแต่อาจจะตามมาด้วยในเรื่องของปัญหาการเงินวันนี้เนี่ยก็เลยอยากพาทุกคนนะครับมาทำความเข้าใจกับ3ประเด็นด้วยกันนะครับที่จะทำให้คุณเนี่ยสามารถจัดการหนี้แบบหมดหนี้ไวด้วยนะฮะแถมยังปลอดภัยไม่เสี่ยงจะเกิดปัญหาเรื่องของการเงินตามมาด้วยซึ่งจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูในคลิปนี้พร้อมๆกันครับ สำหรับประเด็นนี้นะครับจริงๆก็ต้องบอกว่าเกิดจากที่มีคนเนี่ยกรอกข้อมูลเข้ามานะฮะหลังจากที่เราเนี่ยสร้างลิงก์เอาไว้ว่าหากใครอยากให้เราร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการวางแผนการเงินกดลิงก์นี้เข้ามากรอกข้อมูลเข้ามานะครับแล้วมันก็จะมี1ประเด็นก็คือเรื่องของการกำหนดการตั้งเป้าหมายการเงินนะครับซึ่งหลังจากที่ไปรีวิวหลายๆเคสหลายๆคนมาเนี่ยนะฮะปรากฏว่ามี1ประเด็นที่ผมว่าน่าสนใจนะครับก็คือหลายๆคนเนี่ยมีเป้าหมายที่อยากจัดการหนี้นะครับหนี้บ้านหนี้รถหนี้สินเชื่อหนี้บัตรเครดิตตามระยะเวลาของแต่ละคนนะครับซึ่งประเด็นนี้เนี่ยผมก็มองว่ามันน่าสนใจคือหลายๆคนเนี่ยโอเครู้สึกอยากสบายใจอยากเคลียร์หนี้อยากปิดหนี้ให้เร็วนะครับแต่รู้ไหมฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ยหากคุณเนี่ยไม่วางแผนจัดการดีๆมันเป็นสาเหตุสำคัญครับที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยเกิดปัญหาเรื่องของการเงินและเกิดงูกินหางในเรื่องของดอกเบี้ยวนไปวนมาแบบไม่รู้จบนะครับซึ่งวันนี้ก็เลยอยากพาทุกคนเนี่ยมาชวนคุยในประเด็นนี้กันนะครับส่วนใครอยากให้เราเนี่ยร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการวางแผนการเงินตอนนี้เรายังเปิดรับอยู่นะยังสามารถดูลิงก์ได้จากด้านล่างได้เลยกดคลิกเข้าไปนะฮะกรอกข้อมูลเข้ามานะครับรวมถึงแผนการเงินของคุณเนี่ยนะครับใส่ list เข้ามาให้เรียบร้อยนะครับแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยจะเข้าไปทำไปกรอกข้อมูลนะครับก็เอาไปเป็นหนึ่งแนวทางในการปรับแผนการเงินของคุณแล้วกันเนาะนะครับเพื่อให้คุณเนี่ยสามารถมีแผนการเงินได้เหมาะสมสำหรับคุณนะครับและมีชีวิตการเงินที่ดีขึ้นไปพร้อมๆกันนะครับก็หากใครสนใจยังสามารถกดคลิกลิงก์ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะฮะส่วนประเด็นนี้มีอะไรบ้างนะครับก็ต้องบอกว่าประเด็นแรกเลยนะฮะก่อนที่คุณเนี่ยจะไปจัดการเขาได้คุณก็ควรที่จำเป็นที่จะต้องเข้าใจถูกไหมว่าเฮ้ยหนี้ของคุณเป็นหนี้ประเภทไหนเป็นหนี้บ้านไหมเป็นหนี้รถไหมเป็นหนี้สินเชื่อไหมนะครับหนี้บัตรเครดิตไหมถามว่าทำไมเราจำเป็นที่จะต้องเข้าใจนะครับเพราะว่าหนี้แต่ละประเภทเนี่ยอัตราดอกเบี้ยอาจจะไม่เท่ากันวิธีการคำนวณคิดของดอกเบี้ยเนี่ยอาจจะไม่เท่ากันดังนั้นแล้วก่อนที่คุณจะไปวางแผนจัดการเนี่ยคุณทำความเข้าใจก่อนถ้าสมมติหนี้ก้อนนี้เป็นหนี้บ้านเป็นหนี้บัตรเครดิตเป็นหนี้สินเชื่อส่วนบุคคลนะครับหนี้3ประเภทนี้นะครับถ้าเป็นหนี้แบบอัตราดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอกนะครับโอเคแบบเนี้ยเราวางแผนที่จะจัดการหนี้ให้หมดไวได้นะครับรวมถึงสามารถประหยัดดอกเบี้ยได้ด้วยแต่ว่ามันจะมีหนี้อีกประเภทหนึ่งนะฮะหรือว่าอัตราดอกเบี้ยแบบ fixed rate นะครับส่วนใหญ่แล้วเรามักจะเห็นกับหนี้ของรถนะครับแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยมันจะมีสินเชื่ออีกประเภทหนึ่งก็คืออัตราดอกเบี้ยแบบ fixed rate ก็คือคำนวณมาเลยว่าคุณกู้ 100,000 คุณกู้1ล้านนะครับเอาเงินตรงนั้นเนี่ยไปคูณกับอัตราดอกเบี้ยเนาะนะครับเสร็จแล้วคูณกับจำนวนปีจำนวนงวดที่คุณกู้แล้วก็หารออกมานะฮะว่าต่องวดเนี่ยคุณจำเป็นที่จะต้องจ่ายเท่าไหร่นะครับซึ่งถ้าสมมตินะคุณมีหนี้2ประเภทนี้เป็นแบบลดต้นลดดอกกับ fixed rate เนี่ยนะครับหรือว่าอัตราดอกเบี้ยแบบคงที่เนี่ยถ้าอยากจัดการให้คุ้มค่านะครับให้คุณเลือกจัดการวิธีแรกก่อนนะครับเลือกจัดการหนี้ประเภทแรกก่อนก็คือหนี้แบบลดต้นลดดอกนะครับเพราะว่าอัตราดอกเบี้ยแบบ fixed rate เนี่ยคือคุณอัดเงินเข้าไปจ่ายเข้าไปเยอะเท่าไหร่เนี่ยจริงๆแล้วอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันถูกคำนวณแบบคงที่อยู่แล้วนะครับถ้าสมมุติเคลียร์หนี้ก้อนนี้ผมมองว่ามันเป็นเรื่องของความสบายใจเนาะอย่างหนี้รถเนี่ยคือเราได้รถเป็นของตัวเองเร็วนะครับก็มีในเรื่องของความสบายใจแต่ว่าถ้ามองในเรื่องของความคุ้มค่าเนี่ยนะครับจริงๆแล้วอัตราดอกเบี้ยเนี่ยคือถ้าคุณปิดเร็วจ่ายเร็วคุณอาจจะได้ลดในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยเนี่ยลงสัก 50% แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอัตราดอกเบี้ยมันก็เหมือนถูกคิดเผื่อไปแล้วถูกคำนวณเผื่อไปแล้วนะครับอันนี้แหละก็เป็นในสิ่งที่คุณควรจำเป็นที่จะต้องเข้าใจก็คือว่าหนี้ของคุณตอนนี้มันเป็นประเภทแบบไหนนะครับถ้าสมมุตินะเป็นแบบ fixed rate แล้วคุณมีโปรเจกต์ที่จะต้องใช้เงินนะครับเอาเงินตรงนี้ไปลงทุนเอาเงินตรงนี้ไปทำอย่างอื่นจริงๆอาจจะคุ้มค่ามากกว่าก็ได้ดังนั้นแล้วคุณควรที่จะต้องทำความเข้าใจก่อนว่าหนี้ที่คุณเป็นอยู่ตอนนี้นะครับมันเป็นหนี้ประเภทไหนนะครับการคิดอัตราดอกเบี้ยเป็นรูปแบบยังไง สำหรับประเด็นข้อที่2นะครับคือตอนนี้คุณจ่ายอัตราดอกเบี้ยอยู่ใน rate เท่าไหร่นะครับหลายๆคนเนี่ยคือพอจัดการหนี้เราก็เลือกใช้วิธีการหารายได้ให้ได้เยอะที่สุดแล้วก็เอาไปจ่ายไปโปะไปปิดหนี้ให้เร็วที่สุดนะครับแต่ว่าหลายๆครั้งเราอาจจะหลงลืมคือ rate อัตราดอกเบี้ยนะฮะที่เราเนี่ยจ่ายอยู่ตอนนี้มันเป็น rate เท่าไหร่นะครับเพราะว่าต้องบอกแบบนี้ครับเวลาที่เราจ่ายเงินเข้าไปนะครับเขาจะหักในเรื่องของดอกเบี้ยก่อนแล้วที่เหลือค่อยไปใส่เงินต้นถ้าคุณมี rate อัตราดอกเบี้ยที่ค่อนข้างสูงคุณก็จะเสียดอกเบี้ยเยอะหนี้ของคุณเนี่ยก็จะหมดช้าตามไปด้วยนะครับดังนั้นแล้ววิธีที่ดีที่สุดนอกเหนือจากการโปะการปิดคือคอย recheck อัตราดอกเบี้ยซึ่งเพื่อให้เห็นภาพมากขึ้นนะครับเดี๋ยวผมไปแสดงให้ดูในตาราง Excel ครับ อันนี้เป็นในส่วนของตัวอย่างที่ผมแสดงขึ้นมาให้ดูนะครับว่าถ้าสมมตินะคุณกู้บ้านเนี่ยซื้อบ้านอยู่ในราคา3ล้านบาทผ่อนต่อเดือนนะฮะอยู่ที่ 16,000 บาทนะครับก็ผ่อนไปเรื่อยๆเนาะนะฮะผ่อนไปเรื่อยๆเกือบ30 ปีนะครับคุณจะเสียดอกเบี้ยเนี่ยสุทธิทั้งหมดตอนนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ2ล้าน7หลายหลายคนนะครับก็คือเลือกใช้วิธีการในการจ่ายโปะจ่ายปิดเข้าไปนะครับหรือว่าทำค่างวดเนี่ยให้ค่อนข้างสูงเพื่อให้คุณเนี่ยสามารถประหยัดดอกเบี้ยได้แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่เราเนี่ยลืมคำนึงก็คือในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยเราลองมาดูอัตราดอกเบี้ยนี้ก่อนนะครับว่าถ้าสมมตินะ rate นี้นะครับคือคุณจ่ายต่อเดือนเนี่ยอยู่ที่ 16,000 บาทนะครับด้วย rate อัตราดอกเบี้ยที่ 5% เงินของคุณนะครับจะเข้าอัตราดอกเบี้ยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 12,000 บาทนะครับที่เหลือจะไปเข้าเงินต้นประมาณ 3,600 แต่ว่าถ้าสมมติคุณเคลียร์อัตราดอกเบี้ยดูแค่ในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนะคอยที่จะรีไฟแนนซ์หรือว่า recheck สม่ำเสมอเนี่ยนะครับสมมติ rate อัตราดอกเบี้ยนะฮะจาก 5% อยู่ที่ประมาณ อยู่ที่ประมาณ 3% นะครับอยู่ที่ประมาณ 3% คอย recheck ในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยสม่ำเสมอคุณจะสังเกตเห็นว่าดอกเบี้ยที่คุณชำระจากก่อนหน้านี้นะฮะอยู่ที่ประมาณ 12,000 ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 7,000 เท่านั้น ดังนั้น ตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญที่หลายๆคนนะครับอาจจะหลงลืมไป คุณควรที่จะต้องพิจารณาในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยเป็นสิ่งสำคัญ ซึ่งวิธีการประหยัดดอกเบี้ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถทำได้ 2 รูปแบบด้วยกันหากเป็นหนี้บ้านนะก็คือเรื่องของการรีไฟแนนซ์นะครับกับการ retention ก็คือขอลดอัตราดอกเบี้ยกับธนาคารเดิมนะครับทีนี้เนี่ยอย่างในส่วนของตัวหน้าเว็บไซต์ของ Lumpsum เองเนี่ยนะครับเราก็จะมีในส่วนของตัวหน้าให้คุณเนี่ยสามารถเข้ามาดูในเรื่องของการรีไฟแนนซ์ได้นะครับอย่างดอกเบี้ยที่ผมยกตัวอย่างเมื่อสักครู่เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3% ถูกไหมเดิมเนี่ยนะครับหนี้3ล้านบาทนะฮะคุณเสียดอกเบี้ยอยู่ที่ประมาณ 12,000 ถูกไหมก่อนหน้านี้นะครับพอปรับจาก 5% ลงมา 3% คุณเสียดอกเบี้ยอยู่ที่ประมาณ 7,000 เท่านั้นนะครับแต่ว่าถ้าเรามาดู rate อัตราดอกเบี้ยเนี่ยณปัจจุบันนะครับก็จะมีตั้งแต่ 2.39 นะครับในช่วง 3 ปีแรกแบงค์หนึ่งนะฮะ 0.5 นะครับแบงค์หนึ่งแล้วก็ 1.75 แบงค์หนึ่งนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยหากคุณคอย recheck ในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนะครับเปรียบเทียบแล้วก็ยื่นที่จะรีไฟแนนซ์ตรงนี้จริงๆแล้วจะสามารถทำให้คุณเนี่ยประหยัดดอกเบี้ยได้มากกว่าที่คุณคิดด้วยซ้ำครับ และในส่วนข้อที่3นะครับคือยอดเท่าไหร่ที่คุณสามารถจ่ายไหวและปลอดภัยจริงๆนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าหลายๆคนเนี่ยนะฮะกลัวที่จะเสียดอกเบี้ยอยากหมดหนี้เร็วๆนะครับเราก็จะไปทำในเรื่องของค่างวดเนี่ยให้มันค่อนข้างสูงนะครับเพื่อให้เราเนี่ยเสียดอกเบี้ยค่อนข้างน้อยนะครับแต่ทีนี้มันเป็นสาเหตุสำคัญครับที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยเกิดปัญหาเรื่องของการเงินเพราะว่าเราลืมวางแผนในเรื่องของค่าใช้จ่ายเราเสียดายในเรื่องของดอกเบี้ยอย่างเดียวนะครับแต่ว่าเราลืมว่าเฮ้ยเราอาจจะมีค่าใช้จ่ายพิเศษบางอย่างเข้ามาหรือเปล่านะครับมันอาจจะมีในเรื่องของเหตุที่จะต้องใช้เงินสดสำรองฉุกเฉินหรือเปล่านะครับตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยจำเป็นที่จะต้องคำนึงด้วยนะครับแล้วจริงๆแล้วเนี่ยคือการที่คุณวางแผนเอาแบบว่าที่คุณไหวจริงๆเนี่ยแล้วถ้าเดือนไหนคุณมีเงินเพิ่มนะครับอยากจ่ายเพิ่มอยากโปะเพิ่มตรงนี้จริงๆคุณก็ประหยัดดอกเบี้ยเหมือนกันนะครับเพื่อให้เห็นภาพมากขึ้นเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูในไฟล์พร้อมๆกันครับ อันนี้นะครับผมก็ยกตัวอย่างให้ดูนะครับว่าถ้าสมมตินะคุณกู้บ้านเนี่ยใน rate ราคา3ล้านบาท rate อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ประมาณ 5% นะครับแล้วคุณผ่อนต่อเดือนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 16,000 บาทนะครับทีนี้ดอกเบี้ยทั้งหมดที่คุณจะเสียเนี่ยนะจะอยู่ที่ประมาณ2ล้าน7นะครับตรงนี้ก็เลยทำให้หลายๆคนรู้สึกว่าเฮ้ยอัตราดอกเบี้ยมันค่อนข้างสูงมันแพงเราไม่อยากที่จะเสียดอกเบี้ยเยอะเราอยากประหยัดนะครับแต่ทีนี้ถ้าคุณไป fix ในเรื่องของค่างวดเนี่ยจาก 16,000 เป็น 30,000 แสดงว่าเพิ่มมาอีกประมาณ 14,000 ถูกไหมนะครับดอกเบี้ยประหยัดจริงครับคือจาก2ล้านกว่าเหลือแค่ประมาณ 800,000 ซึ่งถามว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้นะฮะเพราะว่า ยิ่งคุณจ่ายค่างวดค่อนข้างเยอะนะครับคือหลังจากที่มันหักดอกเบี้ยไปแล้วเนี่ยมันก็จะไปเข้าในส่วนของตัวเงินต้นค่อนข้างเยอะแต่อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าหากเกิดปัญหาเรื่องของการเงินนะครับมีเหตุที่คุณจำเป็นจะต้องใช้เงินเนี่ยนะครับเงิน 14,000 กว่าบาทตรงนี้นะครับมันอาจจะเป็นสิ่งสำคัญ แล้วไม่ทำให้คุณเนี่ยนะครับจะต้องเกิดปัญหาเรื่องของการเงิน ไปกู้สินเชื่อส่วนบุคคลไปใช้บัตรเครดิตเพิ่มเติม ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่า rate อัตราดอกเบี้ยที่ 5% เนี่ยมันสูง แต่พอคุณไปเจออัตราดอกเบี้ยที่เป็นสินเชื่อเนี่ยมันสูงมากกว่าเป็นเท่าตัวเลยทีเดียว ทีนี้เราจะทำยังไงจัดการยังไงดีนะครับซึ่งถ้าในมุมมองของผมนะครับผมแนะนำแบบนี้ครับก็คือให้คุณเนี่ยนะฮะตกลงทำเป็นสินเชื่อแบบว่ายอดตามที่คุณผ่อนไหวนะครับที่ปลอดภัยจริงๆ make sure จริงๆนะครับถ้าไหว 16,000 ก็ทำเป็น 16,000 แบบนี้ แล้วถ้าหากเกิดเดือนไหนนะครับคุณเนี่ย มีรายได้พิเศษเพิ่มเข้ามานะครับหรือว่ามีรายได้ที่สามารถจ่ายเพิ่มได้โปะเพิ่มได้ตรงนี้ก็แนะนำให้โปะเข้าไปนะครับอย่างเช่นงวดที่1เนี่ยจากเดิมจาก 16,000 ก็จ่ายเป็น 30,000 ไปเลย พองวดที่2งวดที่3เกิดเหตุที่จะต้องใช้เงินนะครับมีค่า มีในส่วนค่าใช้จ่ายพิเศษเข้ามาคุณก็จ่ายตามยอดผ่อนตามเดิมเนี่ยได้เลยนะครับพองวดถัดมาไม่มีคุณก็จ่าย 30,000 ไปเรื่อยๆถ้างวดไหนไม่ไหวนะครับเกิดช็อตเกิดมีเรื่องจะต้องใช้เงินก็จ่ายตามยอดที่คุณผ่อนไหวจริงๆเนี่ยไปเรื่อยๆนะครับทีนี้ถ้าเรามาดูสุดท้ายปลายทางสุดท้ายปลายทางนะครับกลับกลายเป็นว่าดอกเบี้ยที่คุณจ่ายเนี่ยจริงๆแล้วมันก็ถูกกว่า2.7 ล้านอยู่ดีนะครับดังนั้นตรงนี้เอาเลือกที่ผ่อนไหวผ่อนได้ชัวร์ๆดีกว่านะครับหากเดือนไหนมีเรื่องจะต้องใช้เงินก็จะได้ไม่ต้องปวดหัวหาเงินจากทางอื่นนะฮะไปชักเงินเก็บไปดึงเงินลงทุนออกมาใช้นะครับตรงนี้เลือกที่ไหวแล้วค่อยจ่ายเพิ่มนะฮะน่าจะทำให้คุณเนี่ยสามารถประหยัดดอกเบี้ยแล้วปลอดภัยกับหนี้ก้อนนี้ด้วยครับทั้งหมดนี้นะครับก็เป็น 3 ประเด็นที่อยากพาทุกคนเนี่ยมาชวนคุยในวันนี้พร้อมๆกันนะครับหวังว่าน่าจะได้ไอเดียได้มุมมองเพิ่มเติมเพิ่มมากขึ้นเนาะในการไปวางแผนจัดการหนี้นะครับคือการหมดหนี้เร็วเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีแต่ว่าจำเป็นที่จะต้องปลอดภัยด้วยนะฮะตรงนี้ก็ฝากไว้ละกันโอเคเดี๋ยวเรามาทบทวนกันนิดนึงนะครับกับ 3 สิ่งที่คุณควรรู้หากอยากหมดหนี้ไวและปลอดภัยด้วยประเด็นแรกเลยนะครับคือคุณจำเป็นที่จะต้องเข้าใจก่อนครับว่าหนี้ตอนนี้ที่คุณเป็นอยู่เนี่ยเป็นหนี้ประเภทไหนอัตราดอกเบี้ยคิดยังไงเป็นแบบอัตราดอกเบี้ยลดต้นลดดอกหรือเปล่าอัตราดอกเบี้ยเป็นแบบคงที่หรือเปล่านะครับถ้าสมมตินะคุณมีหนี้แบบ2ประเภทให้คุณเลือกใช้วิธีการจัดการหนี้ที่แบบลดต้นลดดอกก่อนนะครับเพราะตรงนี้จะทำให้คุณเนี่ยคุ้มค่ามากกว่าประเด็นที่2นะครับคือตอนนี้คุณจ่ายอัตราดอกเบี้ยอยู่ในเรทเท่าไหร่บางคนคืออยากหมดหนี้เร็วๆหาเงินมีรายได้เท่าไหร่เอาไปอัดเอาไปจ่ายเพิ่มแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณจำเป็นที่จะต้อง recheck อัตราดอกเบี้ยก่อนเพราะว่าเงินที่คุณจ่ายเข้าไปมันจะไปเข้าดอกเบี้ยก่อนเสมอถ้าเรทอัตราดอกเบี้ยค่อนข้างสูงเงินที่คุณจ่ายเข้าไปคุณก็จะเสียดอกเบี้ยที่ค่อนข้างสูงมันก็จะไปเข้าเงินต้นน้อยดังนั้นตรงนี้เป็นสิ่งที่คุณจำเป็นที่จะต้องพิจารณาและประเด็นสุดท้ายประเด็นข้อที่3นะครับก็คือยอดเท่าไหร่ที่คุณสามารถจ่ายไหวจริงๆนะครับหลายหลายคนรู้สึกเสียดายดอกเบี้ยก็คือเราไปทำในเรื่องของค่างวดเนี่ยที่ค่อนข้างสูงนิดนึงเพื่อให้หมดหนี้เร็วด้วยและประหยัดดอกเบี้ยด้วยแต่ตรงนี้เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยเกิดปัญหาเรื่องของการเงินดังนั้นให้คุณยึดแบบว่าที่คุณจ่ายไหวผ่อนไหวแบบชัวร์ๆไว้ก่อนแล้วถ้าเดือนไหนคุณมีเงินเพิ่มขึ้นหรือว่าไม่มีภาระอื่นๆเพิ่มเติมก็ค่อยๆเอาเงินไปจ่ายไปอัดเพิ่มนะครับเพื่อป้องกันการเกิดปัญหาเรื่องของการเงินตามมาทั้งหมดนี้ก็เป็น3ประเด็นที่อยากฝากเอาไว้วันนี้นะครับก็ถ้าเห็นคลิปนี้ดีเห็นคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมส่งต่อให้เพื่อนหรือคนใกล้ชิดแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะฮะส่วนคลิปหน้าผมจะความรู้การเงินดีๆอะไรมาฝากก็ฝากติดตามด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ